ก็เดี๋ยว
โอเค ไม่ได้ยินอีกแล้วนะครับ เสียงผมก็แบบเปิดเต็มแล้วนะ คือผม มาเจอเขาลงคลิปก็เลยกดเข้ามาดูนิดนึงนะ
ไปนะครับเมื่อกี้ผ่าน เอามาใหม่
ก็เห็นว่าแบบ อันเนี้ยไม่ได้ยินเสียงเลยอะ ก็เรื่องมอดเนี่ย ไม่มีใคร เรียกว่าแบบ ไม่มีใครสอนเลยนะ
โอเคครับผมทุกคน ก็ผมไปดูคลิปพี่คนนี้มาเนาะ
ใช่
นี่ครับ ผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วแหละนี่เนาะ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
ซึ่งผมได้ไปดูคลิป SCP มา ผมทำถูกแล้วไม่ใช่หรอ ผมก็ย้ายไฟล์ไปแล้วใช่ไหม ซึ่งผมกดเข้ามาดูไปเรื่อยๆ
ยังไม่เสร็จครับ
ผมลองเข้าเกมดูปรากฏว่าไม่ได้
น่าจะยังดาวน์โหลดอยู่เปล่า น่าจะดังดาวน์โหลดอยู่มั้ง หรือว่ายังไม่เสร็จก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมไปดูให้หรอกเดี๋ยวผมไปดูนอกรอบให้
ครับทุกคน ไม่รู้สิ อันนี้ผมยังไม่ย้ายนะ ไอตัวนี้นะ เดี๋ยวผมย้ายแล้ววะ ช่างหัวมันก่อน เดี๋ยวผมขอย้ายก่อนนะ ตัดเนาะ เดี๋ยวผมขอตัดมันเข้าก่อนนะ ซึ่งอีกอันหนึ่งอะผมย้ายไปแล้วเนาะ เข้าเกมได้เลย
ดูเล่นหมอน ก็คือเล่นหมอนแบบร้านค้านี่คือเลโก้ คือโลโก้นะครับ
อาจจะมีเสียงอะไรนิดนึงนะ
อัน แป๊บเดียวได้ใช้ยา
อาจจะมีเสียงอะไรต้องขออภัยด้วยนะ
ปังควนไททานิกระเบิดแล้ว
เอาเป็นว่าเข้าไปที่ตรงนี้
ปังควนไททานิกระเบิด ใช้ยามา
ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะทำสิ่งที่คนอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน
อะไร
Minecraft ของผมนะ
สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือมันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยครับ
มากดเข้าไหลอีก
ใช่หรอครับ มันไม่มีอะไรอยู่ในตัวนั้นเลยครับ ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นนะ